สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องกูไซส์เจ็ดสิบนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ สิบเอ็ด เรื่องที่คุณไม่อาจรู้เกี่ยวกับโนเอลซีวาลจะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
描いた僕が僕であるためにいつの日かページの続きが
อันดับที่ สิบเอ็ด กีมัวของโนเอล มีปกสีครีมที่มีขอบซับซ้อนและมีตา clover สามใบที่กึ่งกลางปกหน้า อันดับที่ สิบ โนเอล ซีวาล เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน อันดับที่ เก้า โนเอล ซีวาล มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดโอ ตาสีชมพู ผมสีเงิน อันดับที่ แปด ต่างหูที่โนเอลสวมเป็นต่างหูสตั๊ดสีม่วงคู่ที่มีรูปทรงดอกโบตันเป็นไม้กางเขน อันดับที่ เจ็ด ตอนเด็กๆ เธอไว้ผมทรงถักเปียที่ด้านข้างของศีรษะ อันดับที่ หก สิ่งที่โนเอลชอบคือขนมหวานและของที่ดูน่ารำคาญแต่น่ารัก อันดับที่ ห้า ในหน่วยของกระทิงดำ โนเอลเป็นคนฉลาดเป็นอันดับสามของหน่วยกระทิงดำ อันดับที่ สี่ โนเอลเป็นคนร้องเพลงที่แย่มากๆ ร้องไม่เพราะเลย อันดับที่ สาม โนเอลเป็นคนทำอาหารไม่เป็นและรสชาติอาหารที่เธอทำแย่สุดๆ อันดับที่ สอง ไม้กายสิทธิ์ของเธอช่วยในการควบคุมพลังเวทของเธอมากยิ่งขึ้น เพราะเธอเป็นคนที่ควบคุมพลังเวทไม่ได้เลย อันดับที่ หนึ่ง ลักษณะของไม้กายสิทธิ์ของโนเอลเป็นแท่งสีน้ำตาลเรียวที่มีปลายมนและอัญมณีเจียระนะทรงกลมตั้งอยู่ที่ฐานร่างกายของไม้กายสิทธิ์ยังมีการออกแบบที่บิดเบี้ยวที่ตรงกลาง ก็จบแล้วครับกับ สิบ เรื่องที่คุณไม่อาจรู้เกี่ยวกับโนเอลซีวาลนะครับ ใครอยากรู้ว่ามีตัวละครไหนอีกก็ฝากติดตามคลิปด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ